ไปต่อที่หนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ คนงานก่อสร้างค่ะ ก่อนเริ่มงานตอนเช้าเขาล้อมวงกินข้าวกันกินแกงเห็ดนะคะ บอกว่ามีหลานของหนึ่งในคนงานเนี่ยเอาเห็ดมาให้ แล้วเขาบอกว่าหลานเคยกินกินได้ พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชมคะทั้ง 5 คนคลื่นไส้อาเจียนแล้วต้องหามส่งโรงพยาบาลกันทั้งหมดเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะเห็ดหรือไม่อย่างไรนะ เหตุการณ์นี้นะคะ ที่โรงพยาบาลหนองหงส์ ญาติเขาก็นำผู้ป่วยเนี่ยเข้าโรงพยาบาล หลังจากกินแกงเห็ดแล้วมีอาการเดียวกัน อย่างทางคุณทองล้วนปิยะเพียงสกุลอายุ 58 ปีหนึ่งในผู้ที่กินแกงเห็ด บอกว่าหลานเก็บมาให้แล้วเอาไปแกงกินพอหลานบอกว่าเคยกินเอากินได้กินได้พอกินเข้าไปรู้สึกแปลกๆแล้วว่ารสชาติมันไม่ค่อยเหมือนเห็ดที่กินได้ แต่ก็กินเข้าไปแล้วนะคะ ยังโชคดีที่แต่ละคนเนี่ยกินกันไปคนละไม่กี่คำเพราะมันมีไม่เยอะ ถ้ากินเข้าไปเยอะกว่านี้เนี่ยอาจจะอาการหนักกว่านี้ก็ได้ เบื้องต้นทราบว่าตอนนี้ทั้ง 5 คนอาการปลอดภัยดีแล้วนะคะ ฟังเสียงคุณทองล้วนค่ะ
ก็ก่อนไปทำงานก็หลานไปเจอเห็ดทีนี้ก็ทำกับข้าว ไปกินอาหารเช้ากัน
ทำกับข้าวอะไร
เขาก็เอาเห็ดนั่นแหละไปทำกับข้าว
คนละกี่คนครับ
กินกัน5 คน
อืมพอหลังกินเสร็จแล้วมีอาการไงบ้าง
ก็คลื่นไส้อาเจียนอ้วกกันทุกคนเลยทีนี้ก็เลยมา
คือแล้วหลานไปเอาเห็ดมายังไงครับ
ก็เห็ด มันก็งอกธรรมชาติของมันมันว่ามันเคยกินเห็ดนี้มันว่างั้น
เขาไปเก็บอยู่ที่ไหน
อยู่แถวบ้านนั่นแหละ
คือคนที่ทำงาน
อีกคนนึงนะคะที่กินเห็ดเหมือนกันคุณอนงนาถคำเพียงแก้วอายุ 30 ปีก็บอกว่าก็เห็นมีคนเอาเห็ดมาให้ประมาณสัก 5 ขีดนะนิดเดียว แล้วก็มีคนเอาไปแกง ก็เลยมากินด้วยกันตอนเช้ากินกับอาหารชนิดอื่นๆ หลังกินเสร็จทุกคนมีอาการเหมือนกันหมดเลย ก็เลยให้เพื่อนร่วมงานที่ไม่ได้กินเห็ดเนี่ยรีบกันพาส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นทราบว่าเห็ดที่เอามาทำอาหารลักษณะคล้ายเห็ดตีนแฮดนะคะ ดอกใหญ่สีขาวปนเทารูปทรงคล้ายกระบอง ขึ้นเป็นกลุ่มตามโคนต้นไม้หรือรากไม้ มีทั้งชนิดที่กินได้และชนิดที่เป็นพิษนะคะ นี่ค่ะ
ครับ ก็ต้องดูให้ดีๆนะ